ผู้การแม่นผมไม่รู้ชื่อท่านนะแต่ผมไม่นับถือมันหรอกหาว่าผมจับผู้ต้องหายิงนายก็มันจะยิงผม ไอ้ชัยวัฒน์กำไลมันโผล่มาหัวมันถึกๆมา11โผล่มาผมก็ตุ้มเลยสะกิดจะให้จับเป็นไม่รู้ผมก็มึงสะกิดกูคิดว่าให้จับตาย เขาบอกมันยังไม่ได้ยิงเลยนะมึงมาโดนยิงบ้างไหม ผมไม่ใช่บ้าวิสามัน ไอ้ห่าผมต้องยิงผู้การเหรอมั้ง ไอ้ตายโวยวายใหญ่เลยว่าไอ้เอ็มโดนอุ้มตำรวจไหนไม่รู้อุ้มเฮ้ยไม่ได้อุ้มเขาเรียกว่าเชิญตัว แสดงว่าแม่มึงนี่เลี้ยงลูกดีมากแม่มึงเฮี้ยนะหนูอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวอาจะยิงแม่หนูก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย คือท่านเพียวพันธ์ดามาพงศ์เนี่ยท่านเป็นรองผบ.ตร.แล้วก็บอกว่าไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยมันจะไปยิงโกเก้งโกเก้งเป็นรู้จักกับท่านเพียวพันธ์สมัยท่านอยู่ภูเก็ตนะเป็นข้าบดีใหญ่ผมไม่รู้จักท่านหรอกนะไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ใน เขตอำเภอท่ามะกาเป็นตำรวจที่ภูเก็ตแล้วมันไปอุ้มฆ่านักท่องเที่ยวไปรีดค่าไถ่แล้วก็โดนไป4หมายจับคู่กับไอ้จารุวัฒน์บุหลาด แล้วก็รับงานยิงเขาไปเรื่อยปกติเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ทำทหารตำรวจนะผู้ต้องหาเป็นทหารเป็นตำรวจเนี่ยผมจะถือว่าเรานักรบด้วยกันทหารพรานอย่างเงี้ยอสเราพวกรับใช้ชาติด้วยกัน
ครับ
บางทีวิถีชีวิตมันพลาดเพื่อนในชัยวัฒน์มันก็มีตำรวจรุ่นเดียวกันเวลามันกลับแอบกลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมึงเข้ามาเขตภาคเจ็ดนี่เดี๋ยวเจอเรวัชนะเพราะเขาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบคุม8จังหวัดนี่
ครับ
ไอ้ชัยวัฒน์มันก็ปากดีอ่ะมันบอกเจอกันก็ฟาดกันนะมันคิดว่ามันชนะผมนะผมก็บอกก็ลองดู หานพลเขาเป็นเพื่อนรักกับผม
ครับ
หานพลเขาเป็นพลตรีแหละผมยังเป็นพันตำรวจเอกหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค7พอไอ้หานมาบอกงี้ก็บอกว่าเอ้ย ต้องฟาดไอ้ชัยวัฒน์นะต้องจับไอ้ชัยวัฒน์เพื่อนจะไปจับที่ไหนมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ครับ
ผมก็ได้พันตำรวจโทสมบัติที่อยู่ประจวบเนี่ยเกษียณแล้วยังไม่รู้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งมันไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยมันจุดอ่อนมันเรื่องผู้หญิงแต่จุดแข็งมันคือมันชอบปลอมตัวเป็นคนโน้นคนนี้ทำบัตรประจำตัวนักสังคมสงเคราะห์มั่งเป็นตำรวจชื่ออื่นนามสกุลอื่นมั่ง ตัดผมใส่วิกติดหนวดติดเขาอะไรเงี้ยนะก็จับมันไม่ได้ทีเราก็ได้สายมาคนหนึ่งจ้างสาย 200,000 ว่าถ้าเกิดเช็คว่าไอ้ชัยวัฒน์อยู่ที่ไหนแน่นอนแล้วเนี่ยผมจับได้ผมก็จ่ายเงิน 200,000 มันก็พาสายมาพบผมที่ประจวบบอกว่าตอนนี้รู้ชัยวัฒน์อยู่ไหนแล้วมันได้เป็นเมียไอ้ชัยวัฒน์แล้วบอกเออมึงนี่ไหวแท้เว้ยมาเนี่ยให้ไปเช็คว่าอยู่ที่ไหนบอกมันเข้าติดตัวลำบากมากมันต้องไปอ่อยเหยื่ออะไรแต่มันก็รู้ว่าอยู่ที่เนี่ยที่ของท่อมกระบี่เนี่ยแล้วมึงไป นอนกันที่ไหนเวลานอนมันก็มานัดไปเจอที่ในกระท่อมในสวนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมันไม่นอนที่นี่พอมาเอาเสร็จแม่งก็ไปนอนในเรือไอ้นี่ชอบมันติดชายทะเลไงมันจะนอนเรือไปเกาะเรือใหญ่นอนแต่ที่รู้แน่ๆเลยเนี่ยตอนนี้มารับงานยิงมาอีก3รายไอ้โกเก้งด้วยโกเก้งนี่แค่รายที่3แต่มันจะยิงนายกเทศบาลอะไรก่อนมั้งมาเนี่ยชัยวัฒน์นี่ดีดตัวจากมือปืนรับจ้างขึ้นเป็น top five เขาติดอันดับ5ของประเทศ แต่จารุวัฒน์นี่ลำดับ 39-40 ประมาณเนี่ยนะแต่ร่วมกันหมายจับคดีเดียวกันเนี่ย4หมายนะฮะแล้วก็รับงานยิงกันไปเรื่อย
ครับ
ผมก็ไปจับไอ้จารุวัฒน์ก่อนไอ้จารุวัฒน์นี่ก็ไปก็แฟนไปด้วย แล้วก็มีลูกน้องผมไม่ใช่ตำรวจเนี่ยแอบไปคนหนึ่งซุ่มไปรถฟอร์จูเนอร์
อ่าอ่า
ข้างหลังเนี่ยนะแล้วมีตำรวจคนลูกน้องคนหนึ่งแต่ผมนั่งโชว์ตัวคือผมขับไปคนแล้วก็แฟนคนหนึ่งอย่างเงี้ยนั่งโชว์อย่างเงี้ยเข้าไปก็ไปโกหกเขาว่าผมเป็นปลัดเทศบาลจะให้นายกมาจัดหัวประมูลกับผู้รับเหมาก็เหมารายการอาหารผมก็เอ้ยแม่มึงเอารายการอาหารมาก็วางมัดจำเขา
ครับ อุบายหน่อย
20,000 สั่งรายการอาหารมัน 6-7 หมื่นเขาก็เห็นว่างานใหญ่เหมารีสอร์ทเขาหมดเลยรีสอร์ทเล็กๆมัดจำ 20,000 มันก็เลยโทรบอกลูกพี่มันไอ้จารุวัฒน์มาผมก็ใช่ไอ้จารุวัฒน์หรือเปล่าว่าไม่เคยเห็นหน้ามันเขาคนใต้เนี่ยมันมีหนวดมีเขาอะเราเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะผมก็บอกว่ายกมือไหว้เขาว่าพี่จารุวัฒน์ครับค่าใช้จ่ายมัน
20,000 บาท
70,000 เนี่ยให้ทำบิลค่าใช้จ่ายเป็นสัก100,000ผมจะได้เหลือ 30,000 มาเป็นค่าใช้จ่ายผมได้บ้างเป็นบริหารผมเลี้ยงลูกน้องได้บ้าง
อ่า เนียนๆไป
เนียนๆมันก็จะไม่ให้อะเราบอกพี่จารุวัฒน์จำผมไม่ได้เหรอเรารู้จักกันมันบอกรู้จักผมได้เหรอ <laughs> เราก็ไอ้จารุวัฒน์ก็สลัดมีดกดคอก็บอก กูเป็นตำรวจแต่มึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครมาจากไหนไอ้เหี้ยรถก็ทะเบียนปลอม
อืม
ถ้ามึงขัดขืนนะกูปาดคอมึงแล้วบอกลูกน้องมึงอย่าชักปืนสู้นะ
คือจารุวัฒน์เนี่ยนอกจากเป็นมือปืน
ครับ
มันทำธุรกิจ
มันได้เงินจากมือปืนมันไปปล้นไปฆ่าเขามามันก็ไปทำรีสอร์ท
อ๋อเงินบาปอืม
เล็กๆครับเงินบาปผมก็เปิดท้ายรถฟอร์จูเนอร์ให้ลูกน้องยัดไอ้จารุวัฒน์ใส่ไปยังไม่ได้ใส่กุญแจมืออะไรแต่ลูกน้องผมอยู่ในนั้นแล้วบอกพวกมึงอย่านั่นตำรวจล้อมไว้หมดแล้วไอ้สัตว์ก็ยึดปืนมันมาด้วยแต่เดี๋ยวกูคืนปืนเนี่ยกูไม่จับมาเค้นไอ้จารุวัฒน์บอกไอ้ชัยวัฒน์อยู่ที่ไหนมันก็บอกอยู่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้แต่
หลังนี้หมายถึงว่า
หลังในสวนน่ะมันพาไปไอ้กฤษณะทรัพย์เดชพลตำรวจโทกฤษณะทรัพย์เดชตอนนั้นเป็นผู้กำกับอาหารพลเขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวผมไม่เฮี้ยเดี๋ยวมึงแก่แล้วเดี๋ยวจะโดนจะตายห่าเอา
อืม
มันก็ให้ลูกน้องมาไอ้ไม้ไอ้เกิกและอีกคนใครไม่รู้3คนไอ้ผู้กำกับไม้เนี่ยนะให้ไป3คนผมมาขับรถผมก็มีลูกน้องผมไอ้ไก่นั่งอยู่งี้ผมมีปืน M16 วางอยู่งี้บอกไอ้ไก่เดี๋ยวไปเนี่ย M16 กูนี่มึงอย่าเอาไปนะของมึงเนี่ยต่างหากพอไปปุ๊บมันก็ชี้ว่าบ้านหลังนี้เราก็ตบไอ้จารุวัฒน์นะหลังไหนหลังไหนสัตว์มันก็บอกหลังนี้พอไปผมจอดรถปืดลูกน้องหารพลเขาลงเลยเร็วฟืดล้อมบ้านเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงแต่ผมมองไกลไปโน่นนะมองไกลไปมันเป็นกระท่อม กระท่อมปลูกเหมือนรีสอร์ทเงี้ยกระท่อมแล้วก็ยื่นมาเงี้ยคนโดดบ้าน2คนถือปืนด้วยน่าจะเป็นปืนอาก้าเพราะตอนหลังเราไปยึดปืนอาก้าระเบิดได้นะเฮ้ยเฮียมีคนโดดลูกน้องผมเนี่ยมันคว้าปืน M16 ผมไปเลยผมเนี่ยถ้าขาด M16 เนี่ยแม่นไปแทบไม่เป็นแล้วแต่ว่าผมพกปืนเยอะไงปืนเนี่ยพก
กี่กระบอกท่านถามนิดนึงแล้วกันท่านพกกี่กระบอก
ปกติเลยก็พก4กระบอก 4 กระบอกฮะครับก็มา
อยู่ในตัวนะท่าน
<laughs> นำมาเนี่ย
โอ้โห
นั่นเอง
ผิวเผินนะเนี่ยดูคร่าวๆนะครับแล้วก็มีดอีก
มีดนี่เป็นเครื่องรางของขลังมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเนี่ยจะขัดหลังเขาไว้นะฮะก็เข้าไป มันโดดหนีไปลูกน้องผมตามวิ่งตามไปไอ้สวัสตีจรินหงทองเนี่ยเกษียณแล้วก็วิ่งตามผมไปวิ่งเหนื่อยคนมีอายุแล้วนะวิ่งชาร์จเข้าไปเนี่ยเป็นกิโลมั้งเหนื่อยน้ำลายเหนียวแล้วไอ้ตีก็ขึ้นไปเคลียร์บนบ้านผมก็ตามไปคุมกันไอ้ตีเราจะเวลาจะเคลียร์บ้านก็จะดูไอ้ตีก็ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์เคลียร์หมดบนบ้านไม่มีอะไรแต่ข้างๆเนี่ยตรงริมบ้านมันเนี่ยเป็นระเบียงหน่อยสักครึ่งเมตรได้มั้งต่อไปครึ่งเมตรเมตรนึงได้ผมก็เหนื่อยไงเคลียร์ไม่เจอผมก็ควักบุหรี่มาสูบมือก็เท้าเอวอย่างเงี้ยผมก็โผล่ไปดูมันมีกรงเลี้ยงนกขวางอยู่ตรงเนี้ยก้าวไปดูมันมีผ้านวมอ่ะผ้านวมกองผ้านวมอ่ะ
ครับ ครับ
ห่มอยู่งั้นแล้วมีเสื่อผืนเล็กๆนอนอยู่เงี้ยพอโผล่ไปโอ้โหแม่นปืน11นะเห็นลำกล้องเดมาเลยไอ้ชัยวัฒน์กำไลมันโผล่มาหัวมันถึกๆนะ11โผล่มาผมก็ตุ้งเลย
เราเร็วกว่ามัน
ก็มันฝึกนะ ดึงเนี่ยมาปึ้งยิง หานพลเขาตามผมไป หานพลเขาไม่เห็นปืนน่ะสะกิดจะให้จับเป็นไม่รู้ผมก็มึงสะกิดกูคิดว่าให้จับตาย เข้าใจไหม นายด่าชิบหายงานนี้ท่านเพียวพันธ์ด่าไม่ได้ด่าแรงหรอกมึงจะไปจับตายเขาไหมบอกนายก็มันจะยิงผม ไอหารมันก็ไม่เห็นผมขึ้นไปเคลียร์แล้วไงบนบ้านไม่มีอะไรเนี่ยนะพอโผล่ไปหารพลสะกิดเจอตัวมันจะให้จับเป็นแล้วมาขยายผลว่าใครจ้างมึงที่จะไปยิงโกเก้งฝ่ายตรงข้ามเป็นใครไอ้เหี้ยกระปืนอยู่ในมือมันนะแต่ว่าถ้าใครใช้ปืน11เนี่ยแพ้ผม
ใครเป็นคนจ้าง แสดงว่ามันเตรียมตัวที่จะยิงอาก่อน
ใช่เพราะรู้แล้วมันรู้แล้วว่าตำรวจขึ้นมาบนบ้านแต่มันไม่รู้จะหนียังไงลูกน้องก็ตามมาไงอยู่รอบบ้านเนี่ยถ้ามันโดดมันก็โดนยิง
อืม
มันก็นอนแอบอยู่เงี้ยมันไม่คิดว่าเราจะไปดูแต่นี้พอสูบบุหรี่มันเหนื่อยมันเท้าเอวไงเท้าเอวมัน
อ่า
จะเร็วไงยิงได้นัดเดียวยิง
เรียบร้อย
นัดเดียวก็หงายท้องมันก็สวนมา4นัดไอ้เกิกตามหานพลไปก็ช่วยไอ้เกิกยิงได้11ล้วงไปยิงปุ๊กเข้าอย่างนี้อีกนะฮะตาเหลือกเลยช้ากว่ากูไอ้เหี้ยผมไม่อยากฆ่าตำรวจทหารอสทหารพรานอะไรนี่ผมไม่อยากนั่นนะผมมีกติกาถ้าไม่สู้ผมไม่ทำจะมาจับมายิงโชว์ยิงวิสามันไม่เอาบาปคาใจแล้ววิสามันมาเนี่ยผมไม่เคยขอเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามผู้กระทำความผิดนะผู้การแม่น ผมไม่รู้ชื่อท่านนะแต่ผมไม่นับถือมันหรอกหาว่าผมจับผู้ต้องหายิงจะเล่นงานผมอะปืนเนี่ยพอเรายิงมันตายไม่ตายไม่รู้เราก็ต้องเตะปืนมันออกนะต้องเตะปืนออกปืนมันก็ไม่ได้อยู่กับศพก็อยู่ในสภาพอย่างนั้นรอร้อยเวรมาตรวจผู้การก็เป็นมือปราบผมไม่ศรัทธาพี่นะ เฮ้ยคุณไปจับเขายิงได้ไงเราบอกพี่มันจะยิงผมใครจะอยากไปวิสามันท่านเพียวพันธ์ต้องบินไป ต้องเอาฮอบินไปหาไปที่เกิดเหตุต้องไปเคลียร์กับผู้การว่าเฮ้ยมันจะยิงเรวัตมันถึงยิงผมไม่ใช่บ้าวิสามันไอ้ห่าผมต้องยิงผู้การเหรอมั้ง นะ
นานแล้วไอ้สองคนนี้กระโดดบ้าน
ไอ้จับไม่ได้
หนีไปก่อน
ครับเราก็ไปค้นบ้านบนบ้านมันตรงกอกล้วยก็เจอปืนอาก้ากระบอกหนึ่งแล้วก็เปิดลูกระเบิดมือนะฮะผมก็เครียดอะเครียดกับเจอตำรวจด้วยกันอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยผมจะมาตามยิงมันทำไมและนายเขาใช้ผมมาแกรุ่นใหญ่ไงรุ่นพี่ไงนะเขาให้ผมไปพิมพ์มือเป็นผู้ต้องหานะ
พิมพ์ด้วยเหรอครับ
ไปพิมพ์ทุกครั้งที่วิสามันผมก็ไปพิมพ์มือเซ็งชีวิตแม่ง ผู้บัญชาการโทรไอ้เรวัตมึงอยู่ไหนตอนนั้นมืดแล้ว2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วมึงอยู่ไหนยังพิมพ์มือเป็นผู้ต้องหาอยู่พี่ข้าวเครื่องยังไม่ได้แดกเลยนายกสั่งสสพรรค ชาติไทยเพื่อไทยอะไรก็ไม่รู้สสกอบกุลน่ะโดน M16 ยิงตายมึงรีบกลับมาด่วนโอ้ยทำไมชีวิตกูได้เศร้าหมองอย่างนี้วะหมาข้าวก็ยังไม่ได้กินโรงพักมันไม่มีอะไรขายอ่ะวุ่นวายผมกับไอ้เกิกเป็นผู้ต้องหาไอ้เกิกยิงนัดผมยิงนัดหนึ่งมาเนี่ยนะหานพลไม่โดนเป็นผู้ต้องหาผมไม่เคยขอเงินเพิ่มเลยในการวิสามันนะเงินบาทผมไม่เอาถ้าไม่ยิงผมไม่เอาหรอกเขาบอกมันยังไม่ได้ยิงเลยไอ้ผมยิงก่อนแล้วมันก็ยิงสวนมาเขาหาว่าต้องยิงก่อนนะมึงมาโดนยิงบ้างไหม มึงโดนยิงก่อนไหม บ้าชีวิตแกไม่เคยเจออย่างนี้ไงผมมันผ่านมาเยอะนะ ผมก็ต้องตีมาแต่ว่าผมกว้างในเขตภาค 7ถ้าผมไปภาคอีสานภาคอื่นเนี่ยผมก็ไม่กว้างแต่ภาค 7เนี่ยผมก็โทรถามพวกซุ้มมือปืนเฮ้ยงานนี้ใครรับงานงานนี้ใครรับงานมันก็ปฏิเสธอย่าโกหกกูนะเพราะว่าเราก็รู้แล้วผู้จ้างวานมันน่าจะขัดแย้งกันเรื่องตลาด คือกอบกุลเนี่ยเขาไปสร้างตลาด มีคนมาจองล็อกร้านค้าเนี่ยเป็นพันคนมั้งมันจะทำให้อีกตลาดหนึ่งเนี่ยทรุดไปเพราะเขาต้องเข้าแยกไปในตัวเมืองมันลำบากนะ แล้วมันมีข่าวที่นายตำรวจใหญ่เนี่ยไปบอกอดีตผบ.ทบ.อดีตผบ.ทบ.เนี่ยสนิทกับท่านสว.นภินทร ว่ากอบกุลเนี่ยไปจ้างเขมรมาจะมายิงเขานะจะมายิงเขาแล้วก็เรื่องตลาดด้วยตลาดเนี่ยไอ้ต่ายเนี่ยไอ้ต่ายที่เป็น ตัวผู้ต้องหารายนี้เขาเป็นผู้จัดการตลาดตอนนี้ในตลาดเนี่ยมันมีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงนอกจากเงินเดือนคืออะไรรู้ป่ะทำหวยไง
อ๋อ
ทำหวยล้วงหวยจับยี่กีหวยรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่ค้าแม่ขายเขาก็เล่นกัน
พ่อค้าแม่ขายปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ทำหวยลูกน้องผมเนี่ยเคยไปจับมันฟ้องตำรวจหาว่าไปบุกรุกตลาดอะไรอย่างงี้ผมก็ไปทำคดีนี้ก็มีทีมไปทำกันนะก็มีท่านวินัยเปาอินวินัยทองสองเนี่ยเป็นผู้การกองปราบท่านคำลนวิทย์ทูปกระจ่างเนี่ยเป็นรองผู้การหรือผู้การไปแล้วนะแล้วมีไอ้สุภชัยฟื้นพาณิชย์แล้วก็พี่วินอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการก็ไปตั้งทีม safe house กันผมก็บอกท่านวินัยว่านายเดี๋ยวมึงไปกับพี่เขาบอกเฮ้ยยังไงเลยวัดไปไหนบอกกูเป็นคนก่อเหตุมาพอสมควร <laughs> เดี๋ยวกูไปดูว่าจุดไหนมันน่าจะยิงนะมาเนี่ยผมมีความเชี่ยวชาญด้านก่อเหตุนะผมก็พาเนี่ยไปก็ไปดูว่ากอบกุลออกบ้านไปจุดไหนจุดนี้มันมาโชว์ตัวขึ้นบนงานจุดนี้น่าจะยิงเวลาออกจากงานทำไมมันไม่ยิงคนชี้เป้าแม่นต้องบอกจากจุดนี้ให้ทำทางเทคนิคตรงจุดนี้อันนี้เป็นการทำเทคนิคครั้งแรกนะพี่วินเนี่ยผู้ว่ากทมเก่าเนี่ยนะ เป็นคนไปนั่ง
อาอัศวินขวัญเมือง
เราจะทำโปรแกรมกันอะไรกันอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ยโปรแกรมอย่างนี้มันทำมีประโยชน์อะไรวะแค่รู้ว่าคนโน้นติดต่อคนนี้กี่ครั้งเมื่อไหร่อะไรยังไงผมต้องการรู้ระหว่างที่โทรเนี่ยมึงอยู่ที่ไหนกูอยู่ที่ไหนไอ้นี่อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเรามาโยงจุดได้ก็รู้ว่าเป็นไอ้เปียกเนี่ยสารวัตรเปียกเนี่ยเป็นตัวชี้เป้าก็ติดต่อไอ้เปียกไอ้เปียกเนี่ยมันอยู่ซุ้มมือปืนของกำนันคนหนึ่งไม่ใช่กำนันเสียนะซึ่งเขาจะเคารพผม ผมก็ถามว่างานนี้พี่รับงานมาหรือเปล่าเขาบอกสารวัตรเขาเรียกผมสารวัตรนะสารวัตรผมไม่ได้รับจริงๆผมป่วยเป็นเบาหวานผมไปโรงพยาบาลและไอ้เปียกอะมารับงานเปล่าไม่รู้พี่ถามมันดิว่ามันรับงานเปล่าเขาก็ถามเขาก็ไม่พูดนะบอกเดี๋ยวมาเจอกันได้ไหมบอกพี่ไม่มีเวลาไปเจอไอ้เฮียนายมากันเต็มหมดพี่พูดมาเลยอย่าอ้ำอึ้ง เขาก็บอกว่ามันก็น่าจะรู้ผมก็เลยไปบอกเมียไอ้เปียกนะที่ขายของอยู่ในตลาดเมียมันให้ผมคุยเนี่ยบอกพี่เปียกหนีก็หนีไปนะ แต่อย่าให้กูจับได้นะ คือเขารู้ถ้าผมตามนี่ตามไม่เลิกนะคุณจะหนีไปอยู่พม่าเขมรลาวหรือจะไปอยู่ยุโรปอยู่หาอะไรเนี่ยผมตามคุณไปได้ผมก็ไปได้ผมตามจองล้างจองผลาญไม่เลิกอ่ะเขาว่าไอ้เผ่ารองผู้จัดการตลาดมันน่าจะจับฆ่าผมก็ให้เผ่ามาพบผมว่าไอ้เผ่ามึงฆ่าเปล่าบอกผมไม่ได้ฆ่าผมหนีนายไม่ได้อยู่แล้วผมจะกว้างพวกในกลุ่มพวกมือปืนพวกนี้มันก็จะไม่โกหกผมอะนะพี่วินก็บอกเฮ้ยไอ้เรวัตเลิกยังไม่ดีคือท่านชอบดูเลิกยามมาเนี่ยพี่วินเขาบัญชาการเนี่ยเลิกโจรมันยังไม่ดับมึงรอก่อนเราก็ไอ้เป็ด เอาตัวแม่นมาไอ้กฤษณะนะให้เกี่ยวไอ้เอ็มมาเชิญตัวไอ้เอ็มมาไอ้ตายโวยวายใหญ่เลยว่าไอ้เอ็มโดนอุ้มตำรวจไหนไม่รู้อุ้มเฮ้ยไม่ได้อุ้มเขาเรียกว่าเชิญตัว ตายมันเอา คนงานวัยรุ่นลูกน้องมันพวกพ่อค้าแม่ค้าไปล้อมโรงพัก200 คน200 คนไปโวยวายให้ปาร์คหน้าโรงพักอ่ะผมก็เลยบอกท่านสวนพินทรนะบอกนพินทรพี่เรวัตนะไอ้เฮี้ยนี่เดี๋ยวกูหมั่นไส้มันนะมึงเข้าใจกูหมั่นไส้ไหมผมก็มาไอเอ็มเขาก็มาขยายผลไอเอ็มรับสารภาพว่าไอ้กำนันจำลองจำลองเอี่ยมอ่วมเมืองอะไรไม่รู้ผมจำนามสกุลไม่ได้นะกับลูกชายเนี่ยยิงเป็นคนยิงและใครขับรถมันก็บอกใครขับรถก็ไม่รู้นะ มันขับรถมั้งแล้วก็ไอ้จำลนกับไอ้จำลนพ่อแล้วก็ลูกชายไอ้สุภเลิกเนี่ยยิงใช้ M16 ยาวอันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยิง รับสารภาพออกหมายจับเลย ออกหมายจับตามคำรับสารภาพของไอ้เอ็มเนี่ย ท่าน จากทิพย์ก็เอากำลังไปบุกจับลูกชายเลยไอ้สุภเลิกเนี่ยจับได้ในตลาดเลยมันบอกมันไม่รู้เรื่องผู้กำกับแมวนะลูกน้องผมผู้กำกับสืบเนี่ยก็ไปจับไอ้กำนันจำลนได้เลยก็ไอ้จำลนมันรู้จักผมสนิทมันก็บอกนายผมไม่ได้ยิงปะโทผมจะไปโกหกนายไหม มึงอยู่ไหน วันเกิดเหตุมึงอยู่ไหนมันบอกมันกินเลี้ยงที่ประจวบเราก็เช็คไปที่ประจวบประจวบถิ่นเก่าผมอยู่ประจวบมา12 ปีเฮ้ยลูกน้องไปเช็คหน่อยสิไอ้กำนันจำลนกับลูกชายไปงานเลี้ยงนั่นจริงๆครับแล้วมีตำรวจลูกน้องผมเนี่ยไปด้วยมันก็ไม่ได้ยิงผมว่าไอ้เอ็มนี่ปากแข็งมากผมก็มาถามมากับพี่แจ๊ดเนี่ยท่านคำรณวิทย์เนี่ยมาถามว่าไอ้หนูมึงปากแข็งมากนะมึงโกหกลูกแสดงว่าแม่มึงนี่เลี้ยงลูกดีมากแม่มึงเฮี้ยนะหนูอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวอาจะยิงแม่หนูก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย พูดขู่ผมไม่ทำอยู่แล้วผู้หญิงเด็กหรือคนร้ายอายุเท่าลูกเนี่ยผมไม่ทำอยู่แล้วคือไอเอ็มเนี่ยมันพ่อมันตายมันแม่มันเลี้ยงมันมาไงมันรักแม่มันเราก็ขู่มันนะ ร้องไห้เลย แม่ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยจะไปยิงแม่ผมเราก็นึกในใจใครจะไปยิงแม่มันว่าก็พูดกูไม่ถามมึงอ่ะมึงเล่าตรงๆมาว่าไงผมยิงเองไอ้เฮียนี่มั่วอีกแล้วยังมึงเหรอจะไปยิงเด็กอายุ20กว่าไม่เคยยิง M16 ไม่เคยเป็นทหารผมยิงเองพี่ตายพาผมไปซ้อมมึงพากูไปซ้อมที่ไหนปอกลูกปืนยังอยู่เปล่าผมก็ไปจุดมันเป็นสวนป่าเหมือนกับไอ้ที่เป็นโรงเกษตรที่เขาไปทำสวนป่า มีเนินดินหลังสวนไปดูเอ้ยปอก M16 เก็บปอกมาได้ก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรเชียร์รติวิลาพานิชเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนเพื่อนผมไอ้เชียนมาดูตรงนี้เร็วพอมาดูเก็บแล้วไปตรวจภายในตรงกับ M16 ที่ยิงกอบกุล เป๊ะเรียบร้อยมานะก็จะออกหมายจับไอ้ต่ายกว่าพนักงานสอบสวนนี่จะพิมพ์กว่าจะไปสอบไอ้คนตรวจพิสูจน์ท่านชัยทัศน์บุญขำเนี่ยเขาเป็นรองผู้การกองปราบหรือ ตำแหน่งอะไรไม่รู้หรือเป็นผู้กำกับ2กองปราบก็ไม่รู้เขาก็เอากำลังคอมมานโดเนี่ยไปอยู่ในตลาดศรีเมืองแล้วไปนอกเครื่องแบบเต็มเลยผมบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้แม่งหนีแล้วทางหนีมันเยอะสำนักงานตลาดมันใหญ่อะเดี๋ยวหนีไม่ได้เรื่องแต่ต้องรอหมายศาลแล้วมันจะหนีตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็เลยเข้าไปเลยขอคุยกับตายเนี่ยไอ้ตายเนี่ยเข้าไปก็บอกกูสารวัตรเรวัตมาคุยกับมึงหน่อยผมจะไปธุระบอกมึงไปไม่ได้มึงไปไม่ได้นั่งตรงนี้ มันก็นั่งคุยกับผมโอ้โหคุยกัน3 ชั่วโมง ผมก็เห็นท่านชัยทัศน์นะปลอมตัวเป็นพ่อค้านะตัวดำมาท่านชัยทัศน์บุญขำเนี่ยตัวท่านดำอยู่แล้วนะท่านชัยทัศน์เนี่ยเขาเคยทำงานกับผมสมัยอยู่เมืองกาญจน์ผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยไอ้ตายนั่งอย่างเงี้ยก็คุยกันรอโฟนลิงก์ดังไอ้เชียนเป็นพนักงานสอบสวนมึงทำไมพิมพ์ช้าเหลือเกินกว่าศาลจะออกหมายจับกว่าจะสอบไอ้เอ็มกว่าจะไปสอบไอ้พนักงานตรวจพิสูจน์ว่าตรงกันแล้วไปให้ศาลท่านดูเพื่อจะออกหมายจับชิบหายเดี๋ยวมันหนีแน่ก็คุยถ่วงเวลาไปเรื่อยมันก็จะไปผมไม่ให้ไปนั่งคุยจนทั้งมีหมายจับตำรวจก็หมายจับมาให้ผมดูนี่กูให้มึงดูจับได้ก็เอาไปเมืองสภ.เมืองราชบุรีไอ้ตายมันไม่คุยกับใครเลยมันบอกขอญาตพบผมตัวต่อตัวได้ไหมในห้องผู้กำกับเมืองราชบุรีบอกตายว่ามาคุยได้มันก็กราบผม นายช่วยผมหน่อยได้ไหมเรื่องจริงมันยังไงบอกงานเนี้ยผมทำเองกูไม่เชื่อมันต้องไอ้สวนี่จ้างมันบอกไม่ใช่ผมทำเองคือเขาจะ ให้คนอื่นไปยิงแล้วไม่มีใครกล้ารับงานระดับยิงสสมันดังแน่มันก็เครียดไม่รู้จะจ้างใครมันเลยไปหาซื้อปืนมา2กระบอกแล้วไปเอาไอ้เอ็มเด็กเฝ้าโต๊ะสนุกเนี่ยไปซ้อมยิงเพราะถ้าเกิดเปิดตลาดนั้นผลประโยชน์มันเสียมันก็ทำหวยลูกค้าจะเฮไปทางโน้นไง บอกมึงเอาเงินที่ไหนมันทำโต๊ะบอลโต๊ะอะไรเนี่ยมันมีเงินเก็บมาเป็น10 ล้านก็บอกตายผมอย่างนี้นะคุณเชื่อผมนะงานนี้ให้ตายรับสาภาพติดคุกเนี่ย10 กว่าปีก็ออกแต่ถ้าตายปฏิเสธเนี่ยตายประหารชีวิตนะผมไปเป็นพยานนะตั้งแต่ 2:30 นยัน 2 ทุ่ม ท่านรัฐมนตรีมานิตเนี่ยรู้สามีคุณกอบกุลเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โหเรวัตไปโดนซัดอย่างเดียวเลยผมคิดว่ามันจะร่วมกัน จะมีไอ้ต่ายคนหนึ่งไอ้เอ็มคนหนึ่งแล้วก็ไอ้เลิฟคนหนึ่งและใครอีกคนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะก็ศาลลงโทษนี่ถึงฎีกาไปแล้วมั้ง
ครับ
ไอ้เอ็มรับสาภาพติดตลอดชีวิตไอ้ต่ายประหารชีวิตลดโทษหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ติดตามไงเสร็จแล้วเขาก็โอนคดีนี้ จากภูธรเนี่ยเมืองราชบุรีเนี่ยไปให้กองปราบพอกองปราบไปก็จับไอ้ออกหมายจับแจ้งข้อกล่าวหาให้สวนพินทรด้วยแต่เขาสั่งไม่ฟ้องสวนพินทรสั่งฟ้องไอ้ผู้ต้องหาที่พวกผมจับกันเนี่ยนะ
ก็คือตายกับเอ็ม
ครับ
ก็ปิดคดี
ครับปิดคดี